เดี๋ยวมื้อนี้ให้พวกเฮามาถางป่าซอยกัน แล้วก็ขุดแปลงผักนะ เสียหญ้าไว้ เดี๋ยวถ้าแล้วงานเดี๋ยวครูสิมีค่าขนมให้พวกเธอไปแบ่งกัน
ครับ
เสีย เสีย
ครับ
มาเอาเงินไปแบ่งหมู่เร็วๆ เอาไปให้หมู่ผู้ละ 100 เด้อ
ครับ
ครูบ่ได้จ้างเด้ แต่ว่าให้ไปซื้อขนม
ครับ
นับเบิ่ง 400
เอานี่สู กูเอาเงินมาให้ โตสองคนเอาคนละ 50 ส่วนโตมาเอานำเฮาคนละ 50 คือกัน
เอ้ย เด็กๆ มันเที่ยงแล้ว ไปกินข้าวกันเร็ว เอากิน กิน แซ่บบ่กินข้าว
ครับ
ใกล้สิแล้วไปสิ
ยังอยู่ครับ
ครูสิเว้านิทานสู่ฟัง ฟังบ่
ครับ
โดนมาแล้ว มีพญายักษ์ดำตนหนึ่ง ปกครองเมืองมนุษย์โดยธรรม บ้านเมืองมีแต่ความผาสุกเรื่อยมา พญายักษ์ดำชอบไปเยี่ยมเมืองมนุษย์ บ่ว่าใกล้ไกลปานใดก็ไป ไปบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ชาวบ้าน แต่พญายักษ์ดำก็คิดว่ายังเบิ่งแยงเมืองมนุษย์บ่ทั่วถึง ก็เลยแต่งตั้งมนุษย์ขึ้นมาเบิ่งเมืองซ่อย ให้เจ้าสีเบิ่งเมืองทางทิศตะวันออก นางขวัญเบิ่งเมืองทางทิศตะวันตก ทั้งสองเมืองสิมีแม่น้ำกั้นระหว่างเมืองไว้อยู่ เวลาก็ผ่านมาหลายปี เจ้าเมืองสีก็มีเฮือนหลังใหญ่ขึ้นคู่ปีคู่ปี มีชีวิตร่ำรวยมีความสุข เพราะว่าเจ้าเมืองสีนี่โกงกินบ้านกินเมือง
เจ้าเมืองครับ ผมไปโกงเงินชาวบ้านมาได้สองถุงครับ
เอามา มา ถืกใจกูหลาย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปโกงมาหลายเด้อ
ครับ
ท่านเจ้าเมืองสี ท่านซอยสร้างสะพานข้ามมาเมืองเจ้าได้บ่
มันก็บ่ได้แล้ว
<coughs> <coughs> เอาเงินมา ข้าน้อยมีของเล็กๆ น้อยๆ มาฝาก
<coughs> พอเป็นตาฟังแน่เว้ย
เฮ็ดให้บ้านเมืองนี่เดือดร้อน ชาวบ้านก็เลยพากันออกมาเผาบ้านเผาเมือง เรียกร้องความเป็นธรรมจากเจ้าเมืองสี แต่เจ้าเมืองสีก็บ่เคยสิมาสนใจชาวบ้าน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขคือเก่า แตกต่างกับเจ้าเมืองขวัญ มีชีวิตอย่างพอเพียง มีแต่ความสุข เจ้าเมืองขวัญบ่เคยรับสินบนจากพ่อค้า บ่โกงกินภาษีของชาวบ้าน เฮ็ดให้บ้านเมืองมีแต่ความสุข
บ่เอา บ่เอา เฮ็ดจั่งซี้มันบ่ถูกต้อง
ชาวบ้านทนบ่ไหว ก็เลยหนีออกมาขอความช่วยเหลือจากพญายักษ์ดำ
ท่านพญายักษ์ดำ เจ้าเมืองสีโกงกินบ้านเมือง เฮ็ดให้บ้านเมืองมีแต่ความเดือดร้อน ให้ท่านพญายักษ์ดำลงไปเบิ่งแหน่
มันเป็นจั่งซั้นบ่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งด้วยตาของเฮาเอง คือปล่อยให้บ้านเมืองเป็นจั่งซี้ สี บักสี เอ้ย บักสี โอ้โหบ่ เฮาเสียใจหลาย ที่ไว้ใจโต เอโต กลับมาโกงกินบ้านเมืองจั่งซี้ เฮาสิลงโทษโต บ่ให้ผู้อื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่าง บักสี
พญายักษ์ดำก็เลยมาเยี่ยมเมืองทางทิศตะวันตก เห็นชาวบ้านมีแต่ความสุข พญายักษ์ดำสงสัย ก็เลยถามไปว่า เจ้าปกครองเมืองจั่งใด บ้านเมืองคือมีแต่ความสุข
ข้าน้อยปกครองบ้านเมืองแบบพอเพียง บ่รับสินบน บ่โกงกินภาษีของชาวบ้าน บ้านเมืองของข้าน้อยเลยมีแต่ความสุขสงบ
เจ้าเป็นคนดีอีหลี เฮาสิให้เจ้าปกครองเมืองทั้งสองเมือง เพื่อให้บ้านเมืองกลับมาอยู่เย็นเป็นสุขอีกเทื่อหนึ่ง
พะยะค่ะ
บ้านเมืองบ่มีการทุจริต โกงกินบ้านกินเมือง บ้านเมืองก็กลับมามีความสุขอีกเทื่อหนึ่ง
นิทานที่ครูเว้าให้พวกเธอฟังมื้อนี้ เปรียบก็คือสังคมซุมื้อนี้ล่ะ เศรษฐกิจทุนนิยมนี่มันเฮ็ดให้คนมุ่งสร้างฐานะเจ้าของ เฮ็ดให้คนโลภมากขึ้นซุมื้อ จนสุดท้ายก็คิดคดโกงคนอื่น คดโกงประเทศชาติ เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน แก่งแย่งชิงดีกันจนเกิดการเผาบ้านเผาเมือง เฮ็ดให้สังคมวุ่นวายซุมื้อนี้ แต่คนไทยก็ยังมีความโชคดี ที่มีคำสอนของในหลวง คือความพอเพียง ถ้าเฮารู้จักนำมาใช้ ใช้ชีวิตอย่างมีเหตุมีผล มีความพอประมาณ ก็สิเฮ็ดให้สังคมไทยนี่กลับคืนมามีความสงบสุข มีความเอื้อเฟื้อ ซ่อยเหลือกันคือในอดีต
เอ้า ของโต ข้อยมาคนละ 100 เฮาโกงพวกโต
บ่เป็นหยังดอกเฮ้ย
ฮู้จักสำนึกผิดก็ดีแล้ว
ต่อไปเฮาจะบ่เฮ็ดจั่งซี้อีก เฮาสิฮู้จักพอ
บ่เป็นหยังดอกเฮ้ย